ณภัทรนันท์ธนรัตน์เมธาค่ะ รายการที่อยากให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน สุดสัปดาห์นี้คุณผู้ฟังมีแผนที่จะทำอะไรกันแล้วหรือยังคะสำหรับ episode นี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงกิจกรรมยามว่าง หรือว่างานอดิเรกที่เราชอบทำในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า hobbies หรือว่างานอดิเรกนั่นเองสำหรับคำศัพท์ใน episode นี้นะคะ ครูจะขอแบ่งคำศัพท์เป็นกิจกรรมออกเป็น 4 หมวดด้วยกันค่ะ ก็คือแบบแรกนะคะ creative hobbies หมายถึงงานอดิเรก หรือกิจกรรมยามว่าง ที่เราเนี่ยได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ แบบที่ 2 ค่ะ outdoor activities outdoor activities ก็คือเป็นกิจกรรมประเภททำนอกสถานที่นะคะ หรือว่าต้องไปทำนอกบ้านนั่นเอง แบบที่ 3 ค่ะ activities at home activities at home หมายถึงกิจกรรมที่เราสามารถทำได้ที่บ้าน และแบบสุดท้ายค่ะ things people collect things people collect หมายถึงของสะสมนั่นเองค่ะ เรามาดูคำศัพท์ที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้เลยนะคะ ประเภทแรกค่ะ creative hobbies หรือกิจกรรมที่เราได้ใช้ความสร้างสรรค์ค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี painting painting หมายถึงการวาดภาพหรือว่าการระบายสีเพ้นสีต่างๆนะคะ คำที่สองค่ะ photography photography หมายถึงการถ่ายภาพค่ะ คำที่สาม writing a poem writing a poem หมายถึงการแต่งกลอนค่ะ คำถัดมานะคะคือคำว่า knitting เดี๋ยวคำนี้ครูสะกดให้นิดนึงนะคะ เพราะว่าคำนี้เนี่ยขึ้นต้นตัวสะกดตัวแรกนะคะ ก็คือ K N I T T I N G knitting คำนี้แม้ว่าจะขึ้นต้นนะคะ ตัวสะกดตัว K นะคะ แต่ว่าเราจะไม่ออกเสียงตัว K ค่ะ จะออกเสียงว่า knitting ออกเสียงตัว N เท่านั้นนะคะ แปลว่าการถัก knitting ค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะ making a pottery making a pottery คำนี้นะคะคำว่า making เป็น verb นะคะ หมายถึงการทำค่ะ ส่วนคำว่า pottery สะกดได้ว่า P O T T E R Y pottery คำนี้หมายถึงเครื่องปั้นดินเผาค่ะ เพราะฉะนั้น making a pottery จึงหมายความว่าการทำเครื่องปั้นดินเผานั่นเองค่ะ กลุ่มคำศัพท์ถัดมานะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์ประเภทกิจกรรม outdoor activities คือกิจกรรมที่เราทำนอกสถานที่ค่ะ มีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ คำแรก camping camping หรือว่าการไปเข้าแคมป์ไปแคมปิ้งที่เราชอบพูดทับศัพท์กันนั่นเองนะคะ คำถัดมาค่ะ gardening gardening หมายถึงการทำสวนค่ะ คำต่อไปนะคะ hiking hiking คำนี้ครูสะกดเพิ่มเติมให้นะคะ สะกดได้ว่า hiking hiking แปลว่าการเดินป่านั่นเองค่ะ คำถัดมาค่ะ scuba diving scuba diving คำนี้คุ้นกันไหมคะ ครูสะกดให้นิดนึงเนื่องจากคำนี้ยาวนิดนึงนะคะ scuba diving สะกดได้ว่า S C U B A เว้นวรรคก่อนนะคะ แล้วถึงตามด้วย D I V I N G scuba diving แปลว่าการดำน้ำลึกค่ะ ถ้าดำน้ำตื้นนะคะ ดำน้ำตื้นจะเป็นอีกคำหนึ่งค่ะ หรือที่เราเรียกว่า snorkeling snorkeling นะคะ สะกดได้ว่า S N O R K E L I N G snorkeling อันนี้เป็นเวลาที่เราดำน้ำตื้นนะคะ ก็คือดำน้ำบนผิวน้ำนั่นเอง อีกคำหนึ่งค่ะคำว่า window shopping window shopping คำนี้นะคะ หมายถึงการไปเดินดูของไปช้อปปิ้งนะคะ เรื่อยเปื่อยเป็นต้นค่ะ กลุ่มคำต่อไปนะคะ กลุ่มกิจกรรมต่อไปเป็นคำศัพท์กลุ่ม activities at home activities at home คืองานอดิเรกที่เราสามารถทำได้ที่บ้านนะคะ มีอะไรบ้างคำแรกค่ะ board games board games บอร์ดเกมนะคะ ก็คือเกมที่เราต้องใช้มีบอร์ดมีอุปกรณ์ในการเล่นนะคะ เช่นพวกเกมเศรษฐีอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นต้น คำถัดมาค่ะ playing computer games playing computer games หมายถึงการเล่นเกมในคอมพิวเตอร์ค่ะ คำถัดมาค่ะ running on the treadmill running on the treadmill running อันนี้เรารู้อยู่แล้วแปลว่าวิ่งใช่ไหมคะ แต่อีกคำหนึ่งค่ะ treadmill นะคะ สะกดได้ว่า T R E A D M I L L คำนี้ treadmill แปลว่าลู่วิ่งค่ะ เพราะฉะนั้น running on the treadmill จะแปลว่าการวิ่งบนลู่วิ่งนั่นเองค่ะ Next one watching TV watching TV ตรงตัวเลยนะคะ หมายถึงดูทีวีนะคะ จริงๆก็เป็นงานอดิเรกได้เหมือนกันเนาะ And then last one ค่ะ laundry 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 นะคะ สะกดได้ว่า L A U N D R Y laundry นะคะ laundry จริงๆแล้วแปลว่าการซักผ้าค่ะ จริงๆซักผ้าก็เป็นงานอดิเรกได้เหมือนกันครูเองก็มีงานอดิเรกเป็นการซักผ้านะคะ ช่วยทำให้เราแบบบางทีมีสมาธิเนาะทำได้เพลินๆ กลุ่มถัดมาค่ะ กิจกรรมถัดไปเป็น things people collect things people collect ก็คือของสะสมนั่นเองค่ะ คือสิ่งของที่เราชอบสะสม อันนี้ก็เป็นงานอดิเรกได้เหมือนกัน คำแรกนะคะคือคำว่า antiques antiques คำนี้ยากนิดนึงนะคะ ครูจะสะกดให้นะคะ ก็คือ A N T I Q U E S antique หมายถึงของเก่าหรือว่าของโบราณนะคะ ก็มีใครชอบสะสมของเก่าๆกันบ้างไหมคะ คำถัดมาค่ะ coins coins ก็คือเหรียญนั่นเองนะคะ หมายถึงการสะสมเหรียญจำพวกอาจจะเป็นเหรียญต่างประเทศหรือว่าเหรียญเก่าๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ Next one stamps stamps หรือว่าเราชอบใช้ทับศัพท์นะคะ ก็คือสแตมป์นะคะ การสะสมสแตมป์ต่างๆ Next one postcards postcards หรือว่าโปสการ์ดนะคะ อันนี้ก็ทับศัพท์ได้เหมือนกันค่ะ และคำสุดท้ายคือคำว่า comic books comic books นะคะ แปลว่าหนังสือการ์ตูนค่ะ ทีนี้เวลาที่เราจะพูดว่าวันหยุดเราชอบทำอะไรนะคะ รูปประโยคในภาษาอังกฤษที่เราจะใช้ส่วนใหญ่เนี่ย ก็มักจะอยู่ในรูปปัจจุบันค่ะ หรือในภาษาอังกฤษเราก็มักจะคุ้นชินกับคำว่า present simple tense นั่นเองค่ะ ทีนี้พอพูดถึง tense นะคะ tense คืออะไร สำหรับ tense นะคะก็คือกาลเวลานั่นเองค่ะ tense ในภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือการผันกริยาในรูปแบบต่างๆค่ะ เพื่อที่จะบอกว่าประโยคที่เรากำลังพูดอยู่ขณะนั้นเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนเป็นปัจจุบัน เป็นอดีต หรือว่าอนาคตเป็นต้นนะคะ ในภาษาไทยเราเนี่ยอาจจะไม่มีการผันกริยาตามกาลเวลาเท่าไหร่ แต่ในภาษาไทยเราจะใช้คำอื่นแทนใช่ไหมคะ เช่นคำว่าวันนี้ พรุ่งนี้ หรือเดี๋ยวนี้เป็นการบอกเวลาเป็นต้นค่ะ แต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้ tense เนี่ยแหละค่ะ เป็นการบ่งบอกเวลาหรือว่าบ่งชี้เวลา ขณะที่เรากำลังพูดอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาไหนนั่นเองค่ะ โครงสร้างประโยคของ present simple tense นะคะก็คือ subject ค่ะ บวก verb ช่องที่ 1 นั่นเองนะคะ ก็คือไม่มีการผัน verb ใดๆ เป็น verb ช่องที่ 1 เลย ถ้าประธานเป็น I you we they เราสามารถตามด้วย verb ช่องที่ 1 ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าประธานเป็น he she it หรือการกล่าวถึงบุคคลที่ 3 กล่าวถึงชื่อของบุคคลที่ 3 เป็นต้นเนี่ย เราจะต้องเติม s หรือ es หลัง verb ช่องที่ 1 ด้วยนะคะ อันนี้สำคัญมากเนาะ ต่อไปค่ะสำหรับ present simple tense เนี่ยเราใช้พูดถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันใช่ไหมคะ โดยวิธีการที่เราจะใช้ present simple tense ในการอธิบายประโยคต่างๆ เนี่ย เราแบ่งออกได้เป็น 4 แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกเราใช้ present simple tense เมื่อไหร่ แบบแรกนะคะคือเราจะใช้พูดถึงเรื่องราวที่มักจะเป็นจริงเสมอค่ะ หรือในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าเรื่องราวที่มันเป็น fact เป็นความจริงนะคะ เป็นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นั่นเอง facts มีอะไรบ้างนะคะ แบบแรกนะคะเป็น natural fact ก็คือความจริงตามธรรมชาติเลย อันนี้เป็นกฎธรรมชาติเราไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น The sun rises in the east and set in the west นะคะ หมายถึงพระอาทิตย์เนี่ยขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ตกในทิศตะวันตกนั่นเอง เป็น fact เราไม่สามารถไปเปลี่ยนให้พระอาทิตย์เขาขึ้นทางอื่นได้นั่นเองนะคะ fact อีกแบบหนึ่งค่ะ เราเรียกว่า general fact general fact ก็คือความจริงทั่วๆไป ความจริงที่เราพูดถึงทั่วๆไปเลย เช่น I am 26 year old หมายถึงฉันอายุ 26 ตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยฉันอายุ 26 เราจะแบบมากหรือน้อยไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ รูปแบบที่ 2 ค่ะ เราจะใช้พูดถึงกิจวัตรประจำวัน หรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า routines นะคะ เป็นกิจวัตรที่เราทำเป็นประจำนั่นเองนะคะ หรืออะไรที่เราทำจนติดเป็นนิสัยไปแล้วทำบ่อยจนติดนะคะ เราเรียกว่า habits habits นะคะ หมายถึงลักษณะนิสัยติดเป็นนิสัยนะคะ โดยในประโยคค่ะ จะมีการใช้ adverb of frequency adverb of frequency มาช่วยขยายนะคะ เพื่อให้เห็นว่าเราเนี่ยทำกิจกรรมนั้นๆ บ่อยหรือมากน้อยแค่ไหนค่ะ พูดถึง adverb of frequency นะคะ เรามักจะวางส่วนใหญ่หลังประธานหรือว่าหน้าคำกริยานั่นเอง โดยตัวอย่างของ adverb of frequency นะคะ ก็มีเยอะเลยค่ะ เช่นคำว่า always always คำว่า always เติม s เสมอนะคะ ครูสังเกตว่าบางทีหลายๆ คนจะลืมเติม s ที่คำว่า always always มี s เสมอนะคะ หมายความว่าเสมอเสมอค่ะ คำถัดมาค่ะ usually usually นะคะ แปลว่าเป็นประจำ เป็นปกติ คำถัดมาค่ะคำว่า often นะคะ often หมายถึงบ่อยๆ ค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า sometimes Sometimes คำนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราจะต้องเติม s ด้วยทุกครั้งนะคะ sometimes แปลว่าบางครั้งค่ะ และอีกหนึ่งคำคือคำว่า never never แปลว่าไม่เคยเลยนะคะ เป็นต้น เหล่านี้คือ adverb of frequency หมดเลยนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ประโยคแรก I always have a coffee in the morning. I always have a coffee in the morning. ฉันเนี่ยมักจะดื่มกาแฟในตอนเช้าเสมอๆเลยนะคะ อีกประโยคนึงค่ะ She usually goes home by BTS. She usually goes home by BTS. เธอมักจะกลับบ้านด้วย BTS นะคะ สังเกตเห็นว่า she usually goes นะคะ goes เนื่องจากประธานเป็น she ในตอนแรกที่เราเรียน structure กันไปแล้วนะคะคำว่า go จะต้องเติม es ไปด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นคำที่ลงท้ายด้วยตัว o เพราะฉะนั้นเราเติม es นะคะ เลยกลายเป็น goes นั่นเองค่ะ แบบถัดมาค่ะคือรูปแบบที่ 3 รูปแบบที่ 3 นี้นะคะ เราจะใช้พูดถึงตารางเวลานะคะ หรือที่เราเรียกว่า schedule นะคะ ที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆ เป็นประจำนะคะ ตัวอย่างเช่น The bus departs every 30 minutes. The bus departs every 30 minutes. รถบัสหรือว่ารถประจำทางเนี่ยจะออกทุกๆ 30 นาทีค่ะ ก็คือเขาออกเวลาเนี้ยเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ทุกๆ 30 นาที คำถัดมาค่ะ The bakery opens every Monday to Saturday from 10 a.m. to 6 p.m. The bakery opens every Monday to Saturday from 10 a.m. to 6 p.m. ร้านเบเกอรี่เนี่ยนะครับจะเปิดทุกๆวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ เนื่องจากว่าเป็นตารางเวลาที่ร้านเนี่ยปกติจะเปิดเวลานี้ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ present simple ในการบอกตารางเวลาของร้านด้วยนั่นเองค่ะ ทั้งสองประโยคไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังได้สังเกตกันหรือเปล่า ประธานในประโยคแรกเนี่ยค่ะจะเป็น the bus ใช่ไหมคะ แล้วอีกอันนึงเนี่ยเป็น the bakery จะสังเกตว่าที่ verb ช่องที่ 1 เราเติม s ทั้งคู่เลยนะคะ ก็คือ the bus departs แล้วก็ the bakery opens เหตุผลก็คือ bus และ bakery เนี่ยเป็นเหมือนประหนึ่งว่าเป็นบุคคลที่ 3 ก็คือเป็นสิ่งที่เราเอ่ยถึงเฉยๆ เพราะฉะนั้นเราจะตรงกับกฎใน structure ของแบบที่2เนาะก็คือ he she it หรือเวลาที่เรากล่าวถึงบุคคลที่ 3 หรือสิ่งที่นอกเหนือไปจากนั้นนะคะ ถัดมาค่ะ แบบที่ 4 เนี่ยเราจะใช้พูดถึงความชอบหรือว่าความคิดเห็นต่างๆค่ะ โดยเฉพาะใน episode นี้เราจะพูดถึงสิ่งที่เราชอบทำในยามว่างใช่ไหมคะ episode นี้ค่ะ โครงสร้างประโยคของ present simple tense เนี่ยเหมาะมากเลยสำหรับการที่เราจะบอกว่างานอดิเรกเราชอบทำอะไรนะคะ สิ่งที่เราชอบทำยกตัวอย่างเช่น We like spicy foods. We like spicy foods. พวกเราเนี่ยชอบทานอาหารรสเผ็ดมากนะคะ ประโยคถัดมาค่ะ He loves collecting some antiques. He loves collecting some antiques. เขาเนี่ยรักการสะสมของโบราณเป็นอย่างมากนะคะ และประโยคสุดท้ายอีกประโยคนึง I think scuba diving is fun. I think scuba diving is fun. ฉันว่าการดำน้ำลึกเนี่ยมันเป็นอะไรที่สนุกมากนะคะ เป็นต้นค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะลองถามเพื่อนดูบ้างว่าเธองานอดิเรกของเธอคืออะไร เธอชอบทำอะไรนะคะ การถามว่าคุณชอบทำอะไรในเวลาว่าง หรืองานอดิเรกของคุณคืออะไร เราสามารถที่จะถามด้วยคำถามเหล่านี้ได้ค่ะ ประโยคแรก What do you like to do in your free time? What do you like to do in your free time? คุณชอบทำอะไรในเวลาว่าง หรืออีกประโยคนึงนะคะ เราสามารถถามตรงๆเลยว่า What are your hobbies? What are your hobbies? งานอดิเรกของคุณมีอะไรบ้างนะคะ hobbies ตรงเนี้ยปกติแล้วเราจะชอบเติม es ลงไป ทีนี้ hobby จริงๆเนี่ยเราสะกดว่า H O B B Y hobby อันนี้เป็นเอกพจน์กรณีที่เราแบบชอบทำอย่างเดียวเลยนะคะ แต่ว่าความเป็นจริงเราอาจจะมีกิจกรรมหลายอย่างที่เราชอบทำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรง hobby เนี่ยเราต้องเปลี่ยนให้เป็นพหุพจน์ เพราะฉะนั้นคำถามนี้เราถามกว้างๆ เราจึงทำให้ hobbies เนี่ยเป็นพหุพจน์ แต่ตรงนี้ tricky นิดนึง เนื่องจากคำว่า hobby เนี่ยลงท้ายด้วยตัว y นะคะ ตามกฎถ้าลงท้ายด้วยตัว y คุณผู้ฟังจำได้ไหมคะว่าต้องทำยังไง พอจะทำให้เป็นพหุพจน์ใช่ไหมคะ เราจำเป็นจะต้องตัด y ทิ้งก่อนนะคะ แล้วเติม i แล้วจึงเติม es นะคะ เป็น h O B B I E S hobbies นะคะ หรือว่างานอดิเรกแบบพหุพจน์ที่มีหลาย ๆ อย่างนั่นเองนะคะ การตอบนะคะ เราสามารถที่จะตอบด้วยการใช้ I like ใน present simple ได้เลยค่ะ ซึ่ง I like ก็จะแปลว่าฉันชอบนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น I like reading comic books. I like reading comic books. ฉันชอบอ่านหนังสือการ์ตูนค่ะ หรือ I like cooking.
I like cooking ฉันชอบทำอาหารนะคะ นอกจากการที่เราเนี่ยจะใช้ I like เพื่อบอกความชอบแล้วนะคะ จริงๆยังมีวิธีการแสดงความชอบได้อีกหลายแบบด้วยกันเลยค่ะ นอกจากคำว่า I like หรือว่าแบบเดิมๆที่เราชอบติดใช้กันใช่ไหมคะ ถ้าเราชอบอะไรมากๆจริงๆแบบโอ้โหชอบแบบชอบยิ่งกว่าชอบเนาะชอบมากกว่าแค่ like ค่ะ เราสามารถใช้คำว่า love แทนได้นะคะ เช่น I love gardening. I love gardening. ฉันชอบทำสวนมาก ฉันรักการทำสวนนะคะ หรือ I can't get enough of hiking. I can't get enough of hiking. ประโยคนี้น่าสนใจ เพราะว่าดูจากรูปประโยคใช่ไหมคะ I can't มันดูเป็นรูปประโยคแบบปฏิเสธ แต่จริงๆ ประโยคนี้หมายความว่าเรายิ่งกว่าชอบอีก ฉันขาดไม่ได้เลยนะคะ I can't get enough นะคะ get enough ก็คือ enough จะแปลว่าเพียงพอนะคะ can't get enough จะแปลว่าเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จะแปลได้ว่าฉันเนี่ยชอบเดินป่ามาก เดินเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอเลยนะคะ แปลว่าชอบมากๆ เดินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อเลยค่ะ ประโยคถัดมาค่ะ เราสามารถแสดงความชอบด้วยการพูดว่า I am mad about. I am mad about. Mad แปลว่าโกรธใช่ไหมคะ จริงๆแล้ว แต่เหมือนกันเลยค่ะ ถ้าคำว่า mad ในรูปแบบนี้นะคะ เราสามารถแสดงความชอบแบบที่เราเนี่ยชอบมากๆ แบบถึงขั้นแบบโหหมกมุ่นอินกับสิ่งนี้มากๆเลยนะคะ เราสามารถใช้คำว่า mad ได้ความหมายจะต่างออกไป แปลว่าเราชอบมากเลย เพราะฉะนั้นประโยคนี้ I'm mad about making a pottery. I am mad about making a pottery แปลว่าฉันชอบการทำเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยมากๆเลยนะคะ Next one, I'm crazy about photography. I'm crazy about photography. คำนี้นะคะ crazy แปลตรงตัวจะแปลว่าบ้าคลั่งบ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ฟังแล้วก็ดู negative อีกแล้ว แต่จริงๆเนี่ยคำนี้จะแปลว่าโอ้โหเวลาที่เราคลั่งไคล้อะไรมากๆแบบขาดไม่ได้เลยนะคะ แบบว่าชื่นชอบมากๆ อันนี้ก็ใช้ได้เช่นกัน I am crazy about photography เพราะฉะนั้นประโยคนี้จะแปลว่าฉันคลั่งไคล้การถ่ายภาพมากๆนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ คือคำว่า I'm addicted to watching TV. I'm addicted to watching TV แปลว่าฉันติดดูทีวีมากๆเลยนะคะ addicted แปลว่าการที่เราติดหรือว่าชอบทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งจนแบบไม่สามารถขาดได้นั่นเองนะคะ และอีกหนึ่งประโยคค่ะ I am passionate about writing a poem.
I am passionate about writing a poem. ฉันหลงใหลการแต่งกลอนเอามากๆเลยนะคะ passionate ค่ะก็คือการมีความหลงใหล เราอาจจะไม่ได้ชอบแค่อย่างเดียว แต่ว่าเราเนี่ยมี motivation หรือมีแรงบันดาลใจในการที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆนะคะ ก็คือ passion กับสิ่งนั้น ก็เป็นการแสดงความชอบได้เหมือนกันค่ะ เรามาทวนประโยคเมื่อสักครู่ที่เราเรียนไปนะคะ ก็คือเราสามารถใช้ I love นะคะแทน I like ได้ก็คือฉันรักการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มากนะคะ I can't get enough of นะคะ ก็คือฉันเนี่ยทำแบบนี้เท่าไหร่ก็ไม่เบื่อเลย ไม่เคยพอเลยนะคะ I'm mad about making หรือว่า I am mad about แล้วก็ตามด้วย verb หรือว่ากิจกรรมที่เราชอบทำนะคะ ก็จะหมายถึงฉันเนี่ยคลั่งไคล้แบบชอบมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ I'm crazy about คล้ายกับประโยคเมื่อกี้เลยก็คือฉันคลั่งไคล้หรือว่าชอบมากๆกับการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง I'm addicted to ก็คือฉันเนี่ยติดมากๆ ติดที่จะทำสิ่งนี้มากๆ แต่หมายถึงชอบมากๆนั่นเองนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าเราติดอะไรทาง negative เนาะก็คือหมายถึงเป็นคำที่ positive ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็คำสุดท้าย I'm passionate about เวลาที่เราหลงใหลในการทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ นอกจากการบอกว่าเราชื่นชอบที่จะทำอะไรในวันว่างแล้วนะคะ ถ้าเราเนี่ยอยากให้รูปประโยคของเราสมบูรณ์มากขึ้น อันนี้จำเป็นมากเลย เราสามารถขยายความด้วยการให้เหตุผลได้ค่ะ โดยการใช้คำว่า because นะคะ ตามด้วยเหตุผลค่ะ ตัวอย่างเช่น I love doing laundry because it helps me to concentrate. ก็คือฉันเนี่ยชอบซักผ้ามากเลยนะคะ เพราะว่ามันช่วยให้ฉันเนี่ยมีสมาธิ Next one, I am mad about photography because it makes me feel relaxed when I look at the photos. ประโยคนี้ค่ะ I am mad about photography ฉันเนี่ยชอบการถ่ายภาพมากๆแบบคลั่งไคล้เลย เพราะอะไร เพราะมันทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายเวลาที่ได้มองภาพถ่ายของตัวเองนั่นเองนะคะ นอกจาก because เนี่ยเรายังสามารถใช้คำว่า I think I think เพื่อแสดงความคิดเห็นได้อีกด้วยค่ะ I think ก็จะแปลว่าฉันคิดว่าใช่ไหมคะ แทนที่เราจะใช้ because บ่อยแล้วเราเบื่อเราก็เปลี่ยนมาใช้ I think ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น I can't get enough of traveling. I think it helps me to take my mind out of work. I can't get enough of traveling. I think it helps me to take my mind out of work. ฉันเนี่ยรู้สึกไม่เคยพอเลยนะคะกับการออกไปท่องเที่ยวค่ะ เพราะว่าฉันคิดว่าการออกไปท่องเที่ยวเนี่ยทำให้ฉันลืมคิดเรื่องงานไปบ้างนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งประโยคนะคะ I like collecting postcard. I think it's a good way to keep good memories.
I like collecting postcard. I think it's a good way to keep good memories. ฉันชอบการสะสมโปสการ์ดนะคะ เพราะฉันเนี่ยคิดว่ามันเป็นการเก็บความทรงจำที่ดีนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ มาถึงตรงนี้ก่อนจะจากกันค่ะครูอยากฝาก five benefits of having a hobby ไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เผื่อคุณผู้ฟังสุดสัปดาห์นี้จะเสาร์อาทิตย์แล้ว ลองไปคิดดูว่าอยากจะทำงานอดิเรกอะไร หรือว่าอยากทำกิจกรรมอะไรที่สนุกสนุกในเวลาว่างค่ะสำหรับ five benefits of having a hobby นะคะ อย่างแรกค่ะ hobbies a great stress reliever. Your hobby should be a completely pleasurable activity that allows you to take your mind off things or negative emotions. ลองฝึกแปลประโยคยาวๆกันดูนะคะ pleasurable ก็คืออะไรที่เราชื่นชอบมากๆค่ะ ประโยคนี้นะคะก็คือข้อแรกงานอดิเรกนะคะถือเป็นการผ่อนคลายหรือว่าเป็นการคลายเครียดที่ดีอย่างหนึ่งเลย งานอดิเรกควรเป็นอะไรที่คุณผู้ฟังทำแล้วรู้สึกมีความสุข pleasurable นะคะ อยากที่จะทำนอกจากนี้งานอดิเรกนะคะ หรือว่าการหากิจกรรมดีๆทำในยามว่าง ยังช่วยให้เราเนี่ยให้เวลาพักกับตัวเองได้ด้วย ให้เราหยุดคิดถึงสิ่งต่างๆ บ้าง แล้วก็ทิ้งอารมณ์ที่ไม่ดีเนี่ยออกไปค่ะ ข้อดีข้อที่ 2 นะคะ second benefits: hobbies offer you an opportunity to take a break while also giving you a sense of purpose. งานอดิเรกช่วยให้เราเนี่ยได้พักผ่อนนะคะทำให้ชีวิตเรารู้สึกมีเป้าหมายมากขึ้น หรือที่เราเรียกว่า sense of purpose นะคะ เหมือนไปชาร์จพลังงานเนาะเพื่อที่จะมีเป้าหมายในการทำสิ่งอื่นๆต่อไปค่ะ Third benefits นะคะก็คือ hobbies offer new challenges and experiences ข้อนี้นะคะ งานอดิเรกเนี่ยยังสามารถให้ความท้าทาย challenges นะคะ แล้วก็ประสบการณ์ใหม่ๆกับเรานะคะ หรือว่า new experiences นั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ number four, hobbies allow you to explore yourself and your talents. You never really know what you're capable of unless you try something. You may surprise yourself. งานอดิเรกนะคะยังทำให้เราได้ค้นหาตัวเองค่ะ ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆ ได้มากมายเลยทีเดียวนะคะ เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าเราเนี่ยมีความสามารถด้านนี้ด้วยนะ เราอาจจะ you may surprise yourself ก็คืออาจจะทำให้ตัวเองแปลกใจก็ได้ว่าเราสามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้ด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ number five, hobbies can help improve your career. Hobbies can help improve your career. งานอดิเรกบางอย่างยังช่วยส่งเสริมให้เราพัฒนาตัวเองในหน้าที่การงานด้วยนะคะ เช่น การเรียนคอร์สออนไลน์ต่างๆ เหล่านี้ก็เป็นกิจกรรมหรือว่าเป็น hobby ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ And that's a wrap for today's episode, everyone. Thank you for listening to Hello English. ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่ติดตามฟังรายการ Hello English ทุกๆวันศุกร์เวลา 7:30 นและคุณผู้ฟังสามารถฟังซ้ำได้อีกครั้งเวลา 6 โมงเย็นค่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะฟังย้อน episode นะคะ ก่อนหน้านี้หรือว่าในทุกๆ episode สามารถเข้าไปฟังกันได้ที่ moeradiothai.net นะคะ You've been listening to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครูทรัสณภัทรนันทนรัตน์เมธา รายการที่อยากให้ทุกคนสนุก